สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาล เสนอรายการพบหมอ Siriraj
สวัสดีครับ หากคุณรู้สึกเดินขัดขัดฝืดฝืดบริเวณสะโพก นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าภาวะข้อสะโพกเสื่อมกำลังถามหา อย่ารอช้า ฟังรายละเอียดจากคุณหมอกันนะครับ
ข้อสะโพกเป็นข้อต่อระหว่างกระดูกเชิงกรานและกระดูกต้นขา ทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักถ่ายเทน้ำหนัก ไม่ว่าจะเป็นเวลาลุกนั่งยืนเดินหรือนอน ข้อต่อข้อนี้จะทำให้เรามีการเหยียดงอเข่างอข้อสะโพกกางขาหุบขาได้เมื่อใช้เป็นเวลานานๆผิวสัมผัสทั้งสองข้อต่อก็จะมีการสึกหรอทำให้เกิดการเสื่อมและก็มีอาการเจ็บได้ ปัญหาของข้อสะโพกในประเทศไทยเราที่พบส่วนมากเกิดจากการขาดเลือดไปเลี้ยงบริเวณกระดูกต้นขาที่การรักษาข้อสะโพกเสื่อมในขั้นต้นผู้ป่วยทุกท่านจำเป็นจะต้องได้รับการฟื้นฟูสภาพกล้ามเนื้อมีการให้ยาระงับความเจ็บปวดยาต้านการอักเสบ การใช้อุปกรณ์ประคองการเดินหรืออาจจะถึงการผ่าตัดในการส่องกล้องเพื่อล้างข้อทำให้ข้อมีผิวที่เรียบ ปัจจุบัน มีวิวัฒนาการในการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนข้อสะโพกให้มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวเช่นการใช้หัวกระดูกข้อต่อเทียมที่ทำจากเซรามิกหรือใช้โลหะผสมพิเศษสิ่งเหล่านี้ทำให้อายุการใช้งานการสึกกร่อนของข้อเทียมลดน้อยลง นอกจากนี้ยังมีวิวัฒนาการในการช่วยพยายามที่จะทำให้การผ่าตัด มีความเที่ยงตรงแม่นยำโดยการพยายามนำคอมพิวเตอร์นำวิถีเพื่อให้การผ่าตัดได้วางตำแหน่งของเบ้าข้อสะโพกได้ตรงตามที่ต้องการ เมื่อผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมไปแล้วแพทย์จะแนะนำให้ผู้ป่วยได้รับการฝึกกายภาพบำบัดโดยใช้ไม้เท้าค้ำยันเพื่อพยุงและฝึกกล้ามเนื้อต้นขาให้แข็งแรงและทำให้บาดแผลสมานสนิทเป็นใช้เวลาเป็นประมาณ 2-3 สัปดาห์ในช่วงนี้อาจจะมีบางท่าหรือบางกิจวัตรประจำวันที่ห้ามไว้เนื่องจากอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดการเคลื่อนหลุดของข้อสะโพกเทียมได้
แม้จะเดินได้คล่องเหมือนเดิม โดยไม่มีการเจ็บปวด แต่วิธีที่ดีที่สุด คือการรักษาข้อสะโพกให้เสื่อมช้าลง ทำอย่างไรติดตามกันในช่วงรักสุขภาพ สวัสดีครับ
หลีกเลี่ยงการแบกของหนักลดแรงกระเทือนจากการเล่นกีฬาระวังอุบัติเหตุที่ก่อให้ข้อสะโพกหลุดค่ะ
ติดต่อรายการพบหมอ Siriraj สายงานสื่อสารองค์กร บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด ตู้ปน123ปนฝไทยประกันชีวิต กรุงเทพ10326